สัปดาห์แห่งความรักเพื่อทุกคนเนี่ยที่เราเป็นกิจกรรมรณรงค์ปกติเราใช้คำว่าแชร์รักอย่างง่ายๆคืออยากให้ทุกคนนอกจากรักตัวเองแล้วอยากจะพูดถึงความรักที่มีต่อหลากหลายมิติซึ่งบางกลุ่มก็จะเป็นรักตัวเองรักครอบครัวรักเพื่อนรักชุมชนรักสิ่งแวดล้อมตามเป้าหมายของวิชาศาสตร์แห่งรัก RSU 130
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผลกระทบจากโลกร้อนนะคะ อันนี้ก็คือตาเราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ ก็เลยต้องทำการเอ็กซเรย์นะคะ โดยระบบที่สำคัญก็จะเป็นระบบทางเดินหายใจนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนมากนะคะก็จะเกิดจากการที่เราสูดดมพวกมลพิษหรือว่าฝุ่น PM 2.5 เข้าไปทุกวันนะคะมันก็จะสะสมนะคะกลายเป็นโรคแบบนี้ได้ค่ะ
อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม 05 นะครับ มาจากคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ ก็วันนี้นะครับเรามารณรงค์กันในเรื่องของขยะนะครับ ในวิชาศาสตร์แห่งรัก ก็จริงๆที่เราเลือกทำขยะกันเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เห็นเหตุการณ์น้ำท่วมเนาะในปทุมธานีเนี่ยฝนตกเนี่ยน้ำท่วมบ่อย ส่วนหนึ่งนอกจากสภาพอากาศหรือว่าภูมิศาสตร์แล้วมันก็มาจากปัญหาขยะเหล่านี้แหละครับที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็อุดตันตามท่อต่างๆดังนั้นเราก็เลยเล็งเห็นปัญหาตรงนี้ แล้วเราก็เลยเลือกที่จะทำเรื่องนี้ขึ้นมาครับผม